ปรับระดับเสียงของการแจ้งเตือนเป็น0%
สวัสดีครับ นี่คือบรรยากาศฝนตกยามกลางวัน นะครับ ที่นี่นะครับแต่ก็ยังมีแดดเป็นแสงนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะมากเท่าไหร่ นะครับ แต่มันก็ น่าจะครึ้มทั้งวันนะครับวันนี้เนาะ 2-3 วันมาแล้วนะครับที่ตกเนาะ ให้ความ <coughs> ร่มรื่นเย็นสบายชุ่มฉ่ำ เนาะ ครับ ก็ถือว่าดีหน่อยไม่ร้อนนะครับ ถ้าร้อนมากก็ไม่ไหวเหมือนกันเนาะ <coughs> นะครับ ผู้ใดเป็นหยังแล้วบัดนี้ รถโรงพยาบาล ข้างนอกนะครับ ดีนะครับผมซักผ้าแล้ว
วงกลมสีแดงอ้อแอเครื่องปั่นไฟชาแนลจะเปิดตัวใน30นาทีลำซิ่งต้อมพานุเดชเสียงสวรรค์เย็นฤดีสีดอนตาลกัญญาแดนตะวันดนตรีบิ๊กสาวเสลภูมิ
แต่ว่า ไม่ได้มาตากไว้ข้างนอกนะครับตากไว้ <coughs> ราวไม้ไผ่อยู่ ในร่มนะครับ คงไม่เปียกฝนนะครับไม่เปียก แต่คนที่ตากข้างนอกนี่นะครับมันจะเปียก <coughs> เห็นเขาบอกว่าปีนี้ฝนจะน้อยนะครับ จะไม่มากเหมือนปี ที่แล้วเนาะ นะครับ นี่ก็ปล่อยเม็ดลงไปละ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เมื่อเช้าก็ตกหน่อยเดียวนะครับ ตกทีละนิดทีละหน่อยเอานะครับ แต่ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งก่อนนะครับว่า มันจริงหรือไม่จริงนะครับ เนาะ ครึ้มมากไหมก็วันนี้ไม่ค่อยครึ้มนะครับแต่ว่ามันยังมีแสงแดดอยู่ เนาะ นะครับ พี่เมฆ หลับเหรอ เย็นดีนะครับ หยุดไปแล้วฝน นี่แหละเราจะหยุดไปแล้ว ตกมาแป๊บเดียวเอง
นี่แหละก็จะตกตกหยุดหยุด
ตกไม่นานเลย เออ ตกเลาะๆแหละๆเองนะ ตกมาเลาะๆแหละๆพอให้ดินมันเปียกเฉยๆนี่แหละ
แล้วก็หยุด
เออ แล้วก็หยุด ไม่ไหวมั้ง น่าจะตกมาหนักๆเลย โอเคครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับ